สวัสดีครับจะมารีวิวนะครับ ตู้แอมนะครับ เป็นแอมป์กีตาร์ สี่สิบ วัตต์นะครับผมดอกประมาณ หกถึงแปด นิ้วนะครับ อยู่นี้นะครับผมแล้วก็มีดอกเบสดอกแหลมนะครับผมอ่าตัวนี้ตู้ใหญ่นะครับ อ่าในวางเทียบกับกีตาร์ให้ดูนะครับ นี่ครับค่อนข้างใหญ่นะครับผมอ่าก็ใช้ซ้อมได้ใช้ออกงานเล็กๆได้นะครับ ตู้นี้นะครับข้อดีนะครับจะมีรูไมค์ให้ด้วยนะครับนี่นะครับ มีรูช่องเสียบไมค์แล้วก็มี volume ไมค์แยกนะครับผม แล้วไมค์เนี่ยก็ให้เสียงค่อนข้างนุ่มนะครับ นุ่มสุขุมเลยนะฮะ อ่าแล้วต่อมาที่ภาคกีตาร์นะภาคกีตาร์ก็จะมีเสียง clean เสียงแตกนะครับผม แล้วก็มีช่อง input ให้ สอง อันนะครับ ก็คือ High กับ Low นะครับ เลือกเอานะครับ ถ้าอยากได้เสียงเบสเยอะๆก็เสียบช่องนี้นะครับ ถ้าอยากได้เสียงแหลมก็เสียบช่องนี้นะครับ แล้วแต่กีตาร์เนาะ แล้วก็จะมีปุ่มเสียงแตกนะครับ แล้วก็มีเบสแหลมกลางเบสนะครับ มี delay reverb ให้ด้วยนะครับผม โอ้โหโคตรคุ้มนะครับราคานี้นะครับ ตู้เดี๋ยวนี้ทำพัฒนาไปขนาดนี้แล้วนะครับ มี delay มี reverb ให้อีกนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงธรรมดา ยังไม่ผ่านอะไรนะ ผมจะปรับทุกอย่างไว้ตรงกลางนะ แหลมไว้ตรงกลางนะครับ เบสเอ่อเสียงกลางไว้ตรงกลาง แล้วก็เสียงเบสไว้ตรงกลางก่อนนะครับ ปิด ปิด delay กับ reverb นะครับผม โอเค โอ้โห เสียง clean นี่แบบถึงใจมากครับ อ่ะ โอเค นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เป็นเลเวลนะครับ ดังเบาเนาะ ดังได้เยอะมากนะครับ ไอ้คอกแคกไม่ต้องตกใจนะครับ อ่า แอมป์กีตาร์ก็ต้องมีบ้างนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะไม่เปิดดังมากนะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมี อ่า เอฟ ภาค ภาคเสียงแหลมกลางเบสเราจะไม่ปรับนะครับ หูแต่แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะ อ่า นี่ก็จะมี reverb นะครับ เนี่ย ผมจะเปิด reverb ดูนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ เนี่ยครับ ก็จะมี reverb นะครับผม แล้วก็จะมี delay นะครับอันนี้ นี่ครับ อ่า อ่าจะมี delay แล้วก็ reverb นะครับผม แล้วแต่การปรับนะของแต่ละคนนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผม reverb ปรับได้เยอะมากนะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับผม อ่า delay ถ้าเราปรับเยอะมันก็จะช้านะครับนี้ อ่า อ่า นี่นะครับผม โอเคแล้ว delay เจ๋งมากนะครับตัวนี้นะ อ่า ถ้าปรับ ถ้าเราปรับน้อยมันก็จะเร็วนะครับ เราก็ประมาณนี้ แล้วก็ reverb ช่ำๆเลย โอเคนะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามีเสียงแตกนะครับ เสียงแตกก็จะปิด delay กับ reverb ก่อนนะครับ ให้ฟังเสียงแตกชัดๆ โอเค อันนี้คือเสียงแตกประมาณนี้นะครับ อ่า เสียงก็สังเกตว่าเสียงมันจะแหลมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเสียบช่อง high นะครับ เดี๋ยวเราจะลองย้ายมาเสียบช่อง low นะครับ แล้วลองดู อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกอย่างเลย นะครับผม เสียงคีย์เสียงแตกนะครับ อันนี้เราเสียบช่อง low เดี๋ยวลองฟังเสียงช่อง low นะครับ ว่าเสียงช่อง low เนี่ยจะเสียงเสียงผมรู้สึกผมชอบเสียงช่อง low มากกว่านะครับ เสียงช่อง low จะมีความอิ่มๆมากกว่านะครับผม อ่า ลองเสียงแตกนะครับ โอเคนะครับ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องเสียบไมค์นะครับ ไม่มีอะไรมาก เสียบไมค์ก็เสียบไปเลย นี่ครับ เสียงไมค์ก็ดังเบาได้นะครับ เนี่ย อ่า เสียบไมค์อันนี้ผมเอากีตาร์เสียบ test ให้ดูนะครับ โอเค ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ เวลาเลิกเล่นก็เบา volume นี้นะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ